สบายดี วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 กันแล้วนะครับ กับทริปเที่ยวลาวใต้สบายดีจำปาสัก ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วนั้น เราก็ได้พาทุกท่านไปเที่ยวชมและรู้จักกับน้ำตกคอนพะเพ็งและน้ำตกหลี่ผี แห่งมหานาที 4,000 ดอน อีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของลุ่มแม่น้ำโขง ที่ยังคงมีมนต์เสน่ห์และสวยงามเป็นอย่างยิ่ง สำหรับตอนนี้ All Story VAR ก็จะพาทุกท่านออกไปเที่ยวชมเมืองจำปาสัก เมืองแห่งมรดกทางวัฒนธรรม เมืองแห่งมรดกโลก ปราสาทหินวัดพู เช้าวันที่ 3 ของทริปเที่ยวลาวใต้ เราก็ได้ออกมานั่งกินอาหารเช้าที่ร้านสีสุขกันก่อนออกเดินทาง ซึ่งร้านเองก็ตั้งอยู่ในตัวเมืองปากเซนี่เองครับ เป็นร้านอาหารและร้านกาแฟที่มีเมนูให้เราเลือกหลากหลายดีครับ แต่ที่เป็นเมนูแนะนำของร้านก็จะเป็นข้าวต้มเส้น ขนมจีนขาหมู ผัดไทยห่อไข่ เราก็เลยสั่งมากินกันดูครับ หน้าตาน่ารับประทานดีครับ และนอกจากนี้ก็จะมีเครื่องดื่มร้อนเย็น ชากาแฟและขนมต่างๆด้วยนะครับ
พริกเผา
เมืองจำปาสักนั้นอยู่ห่างจากเมืองปากเซประมาณ 30 กิโลเมตร อดีตคือศูนย์กลางการปกครองของแขวงจำปาสัก และเป็นที่ประทับของราชวงศ์สายจำปาสัก แขวงจำปาสักจึงมีมรดกทางวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวมากมาย โดยเฉพาะมรดกโลกอย่างปราสาทหินวัดพู เราออกเดินทางจากเมืองปากเซ ใช้เวลาไม่นานมากนักก็ถึงเมืองจำปาสัก ซึ่งในอดีตนั้นจำปาสักเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการรวบรวมศิลปะ วัฒนธรรม การเมือง และเศรษฐกิจของลาวใต้ จำปาสักจึงเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาช้านาน ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันก็ยังรักษาอารยธรรมอันงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ไว้อย่างสมบูรณ์ จำปาสักในปัจจุบันเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบ
ที่
ไม่วุ่นวาย
เขาแข่งเรือยาว
เหมือนเมืองปากเซ
ประจำปีเขาจะมาแข่งที่นี่มันเป็นไปรษณีย์สำนักงานการปกครองเมืองจำปาสัก พวกกสิกรรมป่าไม้ ถ้าชอบแบบสงบแบบมากๆก็คือจะแถวนี้ก็สงบอันนี้ก็เป็นบ้านของเขาเหมือนกัน
เป็นบ้านพักบ่
บ่แม่นบ้านพักจะเป็นบ้านของเขาอยู่เลยเดี๋ยวนี้ก็จะมีพวก เชื้อสายพระวงศ์เหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่มีพระวงศ์แล้วลบล้างพระวงศ์ก็มีแต่ว่า
อืม
เส้นลูกเส้นหลาน
นี่คนอยู่บ่นี่
นี่จ้ะ
จากเมืองเก่าจำปาสักประมาณ 10 นาที เราก็มาถึงปราสาทวัดพู มรดกโลกแห่งที่2ของลาวกันแล้วนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเก่าจำปาสักประมาณ 6 กิโลเมตร จากลานจอดรถเมื่อเราเดินเข้ามาก็จะมีร้านขายอาหาร ร้านขายของที่ระลึกอยู่ทางด้านหน้า
เดี๋ยวไปขึ้นรถกอล์ฟอยู่ ก็ลงทะเบียนซื้อตั๋ว
หลังจากเราซื้อตั๋วเข้าชมกันแล้ว เราก็จะเดินไปขึ้นรถรับส่งด้านใน ซึ่งจากจุดที่เรานั่งรถรับส่งเข้าไปยังบริเวณปราสาท ก็จะใช้เวลาประมาณ 5 นาที ข้อแนะนำนะครับสำหรับการมาเที่ยวชมปราสาทวัดพู ก็คือ ควรจะมาตอนเช้า หรือไม่ก็ตอนเย็นนะครับ เพราะกลางวันนั้นค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็อย่าลืมเตรียมหมวกแว่นตากันแดด น้ำดื่มไม้พร้อม สำหรับร่มกันแดดนั้นจะมีให้เช่าครับ
แต่เราจะไม่ได้ขึ้นไปถึงยอดเขา เราจะถึงไปถึงที่ตรงที่มีบันไดเจ็ดขั้นใหญ่ๆเจ็ดขั้นตรงที่มีดอกจำปาอยู่ตรงกลาง เรา หรือคนไทยจะเรียกว่าดอกนี้ดอกวาปีแต่คนเราเรียกว่าดอกจำปาเป็นสระน้ำบาดาลในสมัยก่อนนะครับ เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆของชาวศาสนา ที่สำคัญก็คือ ลอยกระทงแข่งเรือยาวหรือว่า จัดบุญประเพณีต่างๆ ใช่ เพราะว่ามันเป็นแข่งเรือก็คืองานนมัสการปราสาทหินวัดภูทุกๆปีจะมีการนมัสการปราสาทหินวัดภูเป็นงานบุญประเพณีงานบุญประจำปี อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำเหมือนกันที่สูง ครับ แต่เราขึ้นไปยอดเขาตรงปราสาทหินวัดภูด้านบนสุดเราจะมองเห็นเป็นสระน้ำสีแดง ขึ้นไปปุ๊บถ่ายลงมาถ่ายรูปแล้วมันจะ
เมื่อเรานั่งรถมาถึงบริเวณด้านล่างของปราสาทวัดพูกันแล้ว สิ่งที่เราเห็นเบื้องหน้าคือ ทัศนียภาพอันยิ่งใหญ่ของแนวเทือกเขายาวเหยียดกางกั้นอยู่ตรงหน้า ภูเขาลูกใหญ่นี้ชาวลาวเรียกกันว่าภูเกล้า เพราะภูเขานี้จะมีลักษณะเหมือนผู้หญิงเกล้ามวยผม ถัดลงมาบนภูเขาสูงคือตัวปราสาทวัดพูที่ตั้งอยู่ใต้ราวไผ่เขียวครึ้ม มองจากด้านล่างขึ้นไป คือแนวบันไดหินนับเป็นได้ร้อยขั้นจากพื้นราบขึ้นสู่ตัวปราสาทด้านบน การเดินขึ้นสู่ปราสาทวัดพูนั้น เราต้องเดินไต่บันไดหินหลายร้อยขั้นขึ้นไป สิ่งที่เราเห็นเป็นสิ่งแรกนั่นคือ ทางเดินยาวเหยียดที่มีเสาหินหลายร้อยต้นเรียงขนาบสองข้าง พื้นปูราดด้วยแผ่นหิน ด้านหน้าซ้ายขวามีปราสาทหินพับพาหลังใหญ่สองหลัง ที่ก่อด้วยหินทรายสลับกับอิฐและศิลาแลง มีการแกะสลักลวดลายสวยงามที่บริเวณหน้าบันและทับหลัง ในอดีตสันนิษฐานกันว่า ปราสาทสองหลังนี้ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรืออาจเป็นพลับพลาของกษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ยามที่เสด็จมาบูชาเทวสถานแห่งนี้ จากนั้นจะเป็นบันไดขึ้นสู่ปราสาท มีรูปปั้นทวารบาล หรือผู้รักษาประตูทางด้านทิศเหนือ มือขวากุมไม้เท้า มือซ้ายแนบอก ให้ผู้คนกราบสักการะขอพร บันไดหินขึ้นสู่ปราสาทนั้นจะมีความลาดชันตามแนวลาดของภูเขา ซึ่งก็จะมีจุดเด่นตรงที่มีต้นลั่นทมหรือต้นจำปาขนาดใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาเป็นซุ้มประตูสวยงาม ถ้าเป็นฤดูออกดอกก็คงจะสวยงามน่าดู เมื่อมาถึงชั้นสุดท้าย บันไดทางขึ้นจะค่อนข้างชันมาก เมื่อเดินผ่านจุดนี้ไป ก็จะได้พบกับเทวาลัยหรือปราสาท หัวใจสำคัญของเทวสถาน ปราสาทวัดภูแห่งนี้ เมื่อเราเดินไปถึงด้านบนสุด มองลงมายังด้านล่าง เราจะมองเห็นวิวเมืองจำปาสักและสระน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงาม หายเหนื่อยเลยครับ ปราสาทวัดภูสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 6 ถึง 8 ตัวปราสาทไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรมาก แต่งดงามโดยโลเคชั่นที่ตั้งอยู่บนภูสูงใหญ่ หันหน้าสู่ทิศตะวันออกทางลำน้ำโขง ตัวปราสาทวัดภูนั้นถูกสร้างขึ้นในสมัยขอมเรืองอำนาจ ลักษณะของปราสาทจึงเป็นเทวสถานแบบขอม แรกเริ่มเดิมทีที่สร้างปราสาทวัดภูนั้นก็เพื่อใช้เป็นเทวาลัยขนาดใหญ่สำหรับบูชาศิวเทพตามความเชื่อแบบพราหมณ์ฮินดู แต่ภายหลังเมื่อขอมเสื่อมอำนาจลง ศาสนาพุทธนิกายมหายานก็เข้ามาแทน ปราสาทวัดภูจึงกลายสภาพจากเทวาลัยมาเป็นวัด ด้านในปราสาทจึงมีพระพุทธรูปหินขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่แทนองค์ศิวดึง ซึ่งถูกย้ายไปเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้ว แต่ด้านบนปราสาทก็ไม่ได้มีพระสงฆ์จำวัดอยู่ นอกจากชาวบ้านที่ช่วยกันดูแลรักษา ปราสาทวัดภูนั้นได้รับรองการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อปีพ.ศ. 2545 ถ้าเราเดินออกจากตัวปราสาทมาทางด้านหลังซ้ายมือ จะเห็นผาหินสูงตระหง่าน ด้านใต้เชิงผานั้นมีน้ำพุโบราณไหลรินออกมาไม่เคยเหือดแห้ง เชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลมาจากยอดภูเกล้า
จากหลืบถ้ำตรงนี้ อันนี้เป็นความเชื่อนับตั้งแต่สมัยชาวขอมชาวฮินดูในสมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบัน คนลาวเขาจะมีการมาขอพรก็คือว่าอธิษฐานให้หายโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่ไม่ดี หายเคราะห์หายเข็ญ
ที่โขดหินด้านหลังปราสาททางด้านทิศเหนือ จะพบรูปแกะสลักนูนของตรีมูรติ หรือรูปเทพเจ้าองค์ใหญ่3องค์แห่งศาสนาฮินดู มีพระศิวะ5เศียรอยู่ตรงกลาง พระพรหมอยู่ด้านขวา พระนารายณ์อยู่ทางด้านซ้าย ซึ่งการที่สลักรูปพระศิวะไว้ตรงกลางนั้นบ่งบอกว่า ปราสาทวัดภูเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่เหนือเทพเจ้าทั้งปวง การขึ้นมาเที่ยวชมปราสาทวัดภูบนภูเก้านั้นนะครับ นอกจากเราจะได้ชมคุณค่าความเก่าแก่ของโบราณสถาน ซึ่งเป็นจุดกำเนิดอารยธรรมกัมพูชาสมัยเจนละ ผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ในอดีต จนกลายมาเป็นจุดศูนย์รวมความศรัทธาในจิตใจของชาวลาวในปัจจุบัน เราก็ยังจะได้เห็นความสวยงามของภูมิประเทศของเมืองจำปาสักที่สวยงามจากด้านบนนี้กันด้วยนะครับ มาเที่ยวลาวใต้ เที่ยวเมืองจำปาสัก ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชม มรดกทางวัฒนธรรมและโบราณสถานที่ปราสาทหินวัดภู มรดกโลกแห่งลาวใต้กันนะครับ ก่อนจบทริปเที่ยวลาวใต้สบายดีจำปาสักก็อยากจะแนะนำร้านอาหารริมแม่น้ำโขง ให้นั่งชิลๆสบายๆให้หายเหนื่อยก่อนเดินทางกัน ที่ร้านด้วยรักจำปาสักร้านนี้จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ในย่านเมืองเก่าของจำปาสัก ร้านจะตกแต่งในสไตล์เรียบง่าย เป็นบ้าน2ชั้น ยกใต้ถุนสูงแบบโบราณ ด้านหลังมีต่อเป็นระเบียงไม้ พร้อมที่นั่ง ใต้ร่มไม้ใหญ่ มีอาหารให้เราเลือกหลากหลายสไตล์ หลากหลายเมนู พร้อมเครื่องดื่มเย็นๆ พร้อมบรรยากาศ ใต้ร่มไม้ริมแม่น้ำฝั่งโขง ลองมาทานกันดูนะครับ ดูเหมือน 3 วัน 2 คืน ที่เรามาเที่ยวลาวใต้ในครั้งนี้ มันดูจะสั้นนัก แต่เราก็ได้รับความสุข ความสนุก เต็มอิ่มกับธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม แขวงจำปาสักแห่งลาวใต้นั้น ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย ศิลปะและวัฒนธรรมอันเก่าแก่ที่รอให้ทุกคนมาสัมผัส ถ้ามีโอกาส ผมคงจะต้องหาเวลากลับมาเยี่ยมเยือนท่องเที่ยวลาวใต้อีกสักครั้ง All Story VAR ขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้ครับ สบายดี